ครอบครัวเราล้วนเกี่ยวข้องกับการทำอาหารมาทุกรุ่นน่ะ เสียดายที่สิ้นสุดที่ฉัน สิ้นสุดก็สิ้นสุด ฉันว่าคนแบบคุณคงไม่อยากรู้อะไรเลยสักนิด พูดไปตั้งเยอะแยะแต่คุณไม่ถามสักคำเลย ช่างเถอะ แปลกใจเหมือนกัน ทำไมต้องบอกคุณด้วย ฉันแค่อยากจะบอกว่าที่ฉันเปิดร้านอาหารไม่ใช่แค่การหาเงินอย่างเดียวนะ ฉันน่ะมีความฝัน อย่างที่พ่อของฉันไปเป็นเชฟ ฉันเลยอยากพาอาชีพเราเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารด้วยสถานะนี้นะ ดึงความโดดเด่นทั้งหมดออกมา ฉันอยากจะให้เขา อะไรเหรอ
แค่เปิดร้านยังไม่พอเหรอ ยังอยากมีสองมีสาม แล้วเมื่อไหร่จะพอล่ะ
ทำไมต้องพอด้วยล่ะ ถ้าหาก1 2 3ไม่พอแล้วก็ งั้นก็เปิดไปเรื่อยๆเลยสิ
ถ้าอยากได้ขึ้นเรื่อยๆ จะเอาอะไรไปแลก
เอาความสามารถของฉันไปแลกไง ทำเหมือนทั้งโลกมีคุณเป็นเชฟแค่คนเดียวอย่างนั้นแหละ